문자 왔숑. 문자 왔숑.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็อยู่ในช่องของ FERBERRY นั่นเองนะคะแล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น Minecraft นะคะ นะคะ Minecraft ก็เป็นมินิเกมDance Floor นั่นเองนะคะทุกคนแล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับใครบ้างคะ
ผมนัดนะครับ เอาพูดดิ
ต่อ
เอาพูดดิจะรออะไรล่ะ
<chuckles> เอาผม MCTEEKUNG ครับฝากติดตามช่องด้วยครับ MC
ใช่แล้วเนี่ย
ครับ
ฮะ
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 เด็กเกาะผมเองครับเด็กเกาะช่องผมเองครับ <laughs> อา
<laughs>
นี่ไง
โอเคโอ๊ยพอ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 อย่าอย่าอย่าโอเคทีนี้นะคะเราก็จะ ทำอะไรกันต่อ
ก็แบบนี้ครับ เป็นผู้สร้าง
คนสร้างคือคนนี้ ออกไปดิหัวใหญ่ เออ
เย้
นี่นะคะก็ตามนี้นะคะแล้วไงต่อ
ขั้นแรกเราจะมาให้เครดิตกลับก่อนพี่แบบมันเป็นคำ
CR FERBERRY นะครับ CR FERBERRY
สี
CR FERBERRY ก็แย่แล้ว
ไม่
map นี้ชื่ออะไรนะพี่นัท
Dance Floor
Dance Floor ใช่ไหม
ใช
แดนฟรอ
เป็นมิ่นิเกมที่
สามารถเปิดได้ในเรียมเท่านั้นใช่เปล่า
ใช
ใช่ใช่เป็น่แบบนี้เราเล่นในเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือโหมดการเล่นนะครับคือมันมี King of the Dance ก็คือยึดจุดเลเซอร์ก็คือ มันมีเลเซอร์ที่แล้วเหมือนจะโดนห้ามโดนเลเซอร์เนี่ย
อ๋อ
เฮ้ยพี่
ห้ามโดนเลเซอร์
ห้ามไปเหยียบ แดง
อันนี้น่าเล่นอันนี้น่าเล่น
อันไหนอันไหน
เลเซอร์เหรอ
เออเอเลเซอร์น่าเล่น
อันนี้เหรอ
เอาป้าป้าป้า
ก็
ลองดูไป
ก็ตรงไหน อ่ะ
แบบโหมดแรกเลย
Let's go
เอา
อุ๊ยอะไรเนี่ย
ก็ไปเสร็จ
เฮ้อๆ อ๋อเลือกด่านเหรอ
มีดาบด้วยเหรอ
เฮ้ยโคตรล้ำคนสร้างครับขอบพระคุณ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย Laser Beam
เออพี่
Laser beam
ไม่ทันนั่นไงนั่นไงนั่นไง
มันคืออะไรอ่ะมาเล่น
อ๋อให้ยิงเนี่ยเห็นไหม
ยังไงอ่ะ
โอ้แป๊บหนึ่งนะเสียงโคตรดังเลย
แป๊บนึงนะพี่เสียงดังมาก
ใช่เสียงดังมาก ตามที่ตกมาจากพื้นเนี่ยพี่
อ๋อเออว่ะ
โคตรชั่ว
มันเก็บแต้มจากพื้นได้เหรอ
ใช่
เราทำอะไรอ่ะพี่
ให้ยิงอันเนี้ยยิงตัวมินเนี่ยนแล้วเก็บแต้มเลยอะ
อืม
มินเนี่ยนว่ะ
ก็ใคร
อ๋อใครถึง
ไม่มี
เก็บครบ 50
50 ก่อน
เออ
โอเค
มันตีกันได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ <chuckles> เรานี่เออ
โอ
โอ
อ๋อใคร้เก็บครบ50ก่อนอะไรงี้โอ๊ย
้
หนูได้ 70หนูน้อยสุด
นะ
ไม่ไอ้70 มันเป็นเหรียญมันเป็นเหรียญอะ
<chuckles> ธรรมดา
อ๋
เข้าใจไหม
อ๋อ
อ
เป็นหนึ่ง
เครดิตไอ้เอาไว้เนี่ยนะ อุ๊ยดีดิดีดิพี่
อ่า โอ้ยตกแต่ง <laughs> ไม่ใช่เกี่ยว
เอาไว้ซื้อของตกแต่ง
ซาบิแดนเหรอ
เล่นนี้ไหมพี่
King of the Hill เหรอ
King of the Hill แป๊บนึงรอหนูด้วยรอหนูด้วย
ก็ เป็น โหมดที่เอ้ย map ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ไหน
เอานี้
เอานี้ไหม
แนวแย่งคิง
แนวแย่งชิง
รอสักครู่นะครับตอนนี้คือกำลังโหลด map
เฮ้ย
แย่งธงเหรอพี่
ไป
อยู่ข้างบนนี้ให้นานสุดอยู่ข้างบนนี้ให้นานสุด
เฮ้ยอ๋อเหมือนไอตัวนี้เกมเกม
ไป
เหี้ยพี่นัทพี่แกโคตรสุดอ่ะอ่า
ไอ้ไม่ไกล
ดูเขาทำดูเขาทำอุ้ย
กาจะเนียน
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ไอ้ดีเนียน
<laughs> เฮ้ยทำไมแต้มมันไม่เพิ่มอ่ะโอ้ อะไรเนี่ยยืนเนียนตั้งนานแต้มไม่เพิ่มได้ไงวะ พี่มันหยุด <laughs> จังหวะที่พี่แกหันมาตี
ออกไปออกไป ออกไป
รู้สึก
เฮ้ย
ออกไป
เข้าใจ
ไม่ดีอันนี้เอ้ย
ออกไป ไป
ดิวเดินบูทให้บูทให้ดิว
ออกไป ไปไม่ นะ
ไม่ต้องบูทก็ได้นะเพื่อน
ออกไป ออกไปออกไป ไป
<chuckles>
ยูไปยูจะทำอะไรยู
เป้าหมายคือ50ใช่ไหมเป้าหมายคือ50
เฮ้ย ยากมาก
ไปไป
ไป
เฮ้ยสองตัวนั้นไม่ตีกันเลยอ่ะเฮ้ยแย่
จะตายละ
รู้ได้ไงวะ
ว่ะคอทีม
พี่แกรู้ได้ไงวะ
พี่ก็ไปตีกันเลย
เออพี่ก็ไม่ตีกันเลยเหมือนกันอ่ะ <laughs> ดูพี่แกเขาแบ่งทีม
เฮ้ยแย่ว่ะลุมอ่ะ
ดิว
พี่แกเขาแบ่งทีมบ่อยมากพี่แกเขาแบ่งทีมบ่อยมาก โอ้
ออกอะไร
เอ้ยดิวดิวตีพี่นัท
โอ้ยดิวให้พี่ขึ้นเถอะ
<laughs>
แย่ว่ะคอทีม
แย่
วอน
ว่ะ
มากแย่มากดิวแย่มาก
คอทีมว่ะไม่ได้ไม่ได้
ขอทีมอะไรขอทีมมันก็แค่คำพูดเหรอ
แย่ว่ะไม่อยู่ด้วยกันแท้ๆได้ได้
<chuckles>
ได้ได้เจอแน่ว่ะเลย
อะไรพี่ไม่เกี่ยวอุ้ยซอมบี้ไหม
รอ
ผมลืมตีผมขอโทษผมลืมตี
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ซอมบี้ไหมซอมบี้ไหม
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้ซอมบี้
ซอมบี้แดนคือยังไงอ่ะ
อ่าดีฟีซอมบี้แดนโทยอ๋อปลาใส่ไทย
เออ
อะไรดี
เอา
อันนี้ไหม
อะไรดี
อันนี้
อะไรอ่ะ
นี้ก็ได้
แล้วเหรียญนะไปทำอะไรได้อะ
นี้
เราไปซื้อพวกเขา
เอาไปซื้อไง
โอ้
อันนี้คือเราจะ ก็คือเราต้องฆ่าซอมบี้ใช่ไหมแล้ว
ใช่
ประมาณนั้น
อ้าวแล้วอ๋อมันเด้งกลับมาให้เปล่า
อ่า
เออว่ะมันเด้งกลับมาให้ฆ่าซอมบี้ได้ เยอะสุดรู้แล้ว
<laughs>
พี่แกกะจะล้านพี่แกกะจะ ดูพี่แกเขาทำ
มันว่าไงมันว่าไงอ่ะอ๋อ
เอ๋อได้ได้ไหน
เออ อือหือ
ถ้าปลาใส่ซอมบี้ก็ทีเดียว
ใช่แต่ถ้าตีนี่ไม่น่ามี damage
ประมาณ 2-3 ที
ใช่เหรอ
ใช่
ตายด้วยเหรอ
ก็มันตีธรรมดา
ตอนตีอุ้ย
โอ้
เขาตีหนู กินก่อนกินก่อน
เฮ้ยเชี่ย ซอมบี้โคตรเยอะทุกคน
ต้องกระโดดตีอ่ะ
แต่ผมเดินมาก่อน
ถึงจะทีเดียวตาย
ไม่แต่เราก็ไม่กระโดดนะก็คือกดที่ขวาค้างไว้อะแล้วก็นี่
เยอะ ใช่ซอมบี้พี่แกเยอะมากไม่รู้ว่าพี่แกจะเยอะไปไหน ติดใยเหรอฮะ
อืม อะตุย
การรังแกซอมบี้คืองานของเราเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย ตกโอ้ตกใจหมดเลย
พี่นัทอะเฮ้ยพี่นัทซุ่มเงียบว่ะเฮ้ยพี่นัทซุ่มเงียบว่ะ
<laughs> บอกแล้วใหญ่
เขาซุ่มเงียบเขาซุ่มเงียบ
เฮ้ยพี่นัทซุ่มเงียบว่ะ อา
ได้อะไรได้อะไรดีมามามา
เอานี่ไหมเออ diamond อ่ะ
diamond เหรอ Diamond Rain ก็คือ
ผลไดมอนด์
บท diamond ให้เราเก็บ diamond ให้มากที่สุดเพื่อที่จะชนะคนอื่นนะครับโอเค
แต่ได้เลย โอเค
ง่ายๆซีซั่น
<clears throat> เอา
Diamond Miner Dance Floors ธรรมดาหรือเป็น
อันนี้ก็ได้เนี่ย
Diamond Miner นี่เหรอ
Diamond Mine เราต้องขุด Diamond หรือเปล่า
ขุดอ่ะ ไม่ใช่ขุดหรือเปล่า
เฮ้ยพี่นัทมันอาจจะมีฝน Diamond ตกลงมาพี่มันไม่ได้ขุดหรอก
อ่าอ๋อใช่ใช่
มันตีกันได้หรอ
อ๋อรู้แล้ว
มันให้ตีมันแย่งอ่ะแย่งของอ่ะ
เฮ้ย
ไม่แตก
ต้อง
ได้เป็นบล็อกเลยได้เป็นบล็อกเลยได้เป็นบล็อกเลย
ไม่ต้อง ไม่ต้อง อู้ย เลย
เฮ้ยไอ้ดิวแม่งซุ่มเงียบว่ะไอ้ดิวแม่งซุ่มเงียบว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย Diamond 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 โคตรเยอะ Diamond Diamond Diamond
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เฟิร์นเขาซุ่มเงียบว่ะพี่นัทพี่เฟิร์นเขาซุ่มเงียบว่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เฟิร์นเขาซุ่มเงียบพี่เฟิร์นเขาซุ่ม
อะไรอ่ะ
อะไรไม่ได้เงียบเว้ย
พี่เฟิร์นเขาซุ่มเงียบว่ะพี่เฟิร์นเขาซุ่มเงียบ ไปไปไปนู่นเลยไปนู่นเลยเนี่ยไปนู่นเลยเราอะไปนู่นเลยอะเราอะ
อะไรอ่ะ
เออเอออย่าตีหนู
เอาไปก็ไป
โอ้โฮอย่างเยอะ
อุ้ยเต็มเลยเต็มเลยเต็มเลย
<chuckles> ดูพี่เฟิร์นเขาทำตัว ได้เว้ยโอ้โฮพี่นัทดูพี่นัทเขาทำตัวด้วย
เฮ้ยไม่นะเอาไปเอาไป ไอ้
พี่เฟิร์นพี่อย่าตีผมดิพี่นัทจะชนะแล้ว
อุ้ย
<chuckles> โอ้พี่นัทแกเก็บชิลมากเลยอะ <chuckles> เงียบเลยเงียบเลยจังหวะนี้ <chuckles>
ซุ่มเงียบซุ่มเงียบ
เงียบเลย
โอ
เออ้ไอ้ดิวมึงมาเพื่อ โอ
โอ้พี่นั้น
้พี่นัทนอนอะโอ้
โอ้ยผมขาดอีกไม่
อะไรเนี่ย
ถึง 10เลย
รีบรีบรีบไทยก็คือ ใช้ดินเพื่อdefeat เกี่ยวกับ guardian อะไรเงี้ย อาจารย์อย่างเงี้ยเหรอ
ลองเอาน้ำไหมน้ำล้วนอะอ้าว
เฮ้ย อ่าเอาได้แล้ว
โอ้โอ้ โอ้โฮ
อันนี้คือ
ขึ้น
อะไรวะ
ยังไงอะ
บวกกันเลยครับ
เดี๋ยวนะ
ซอมบี้น้ำเหรอ
โน่นๆๆๆมันอยู่นู่นมันอยู่นู่นต้องไปตีเปล่า
ใช่ต้องไปตีต้องไปตี
คืออะไรอ่ะ
จริงด้วย ถ้าเป็น Guardian ก็ตี2ที เหมือนซอมบี้เปล่า โอ้แล้วพี่แกไม่ spawn ในน้ำอะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เฮ้ยมีบอสด้วย
พี่นัทขาดอีก6ตัวเองนะ
ฮะ พี่นาโหลดก็ดำ
โอ้โฮดูพี่แกดูพี่แก ดูพี่แกซุ่มเงียบทั้งเกม เฮ้ยอันนี้
อะไรอะ
กระดาษ
กระดาษ paper เพื่อ art
นี่คือเล่นยังไง
ฮะ
เหมือนน่าจะทาย pixel art ว่าคืออะไรมั้ง
อ้าวแล้วเราจะกดยังไง
พิซซ่า
พิซซ่า ต้องเขียนเหรอ
ไม่เขียน
โอ้ดูพี่แกพี่แกเขียน
เป็นยังไงอะ
ไม่รู้
อันนี้ได้ไงอะ
อ๋อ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 
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
ฮะ อะไรวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ทัน
อ่าดีอะดี
อะไรอ่ะ
ก็คือเปลี่ยนชื่อไงเปลี่ยนชื่อกระดาษอ่ะให้
เขียนเอามาเขียน
อ๋อ
เป็นชื่อ
มันเป็นจังซี่
พี่ก็งง พี่ก็งงอยู่อะไรวะ ไปขอแบบ
อา
อะไรมันยากๆนะ
นะ
<laughs>
เดี๋ยว
Yeah
เอ้า
Yeah
อะไรอ่ะ
ลืมนึกว่า
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ลืมเขียนตัวใหญ่
ดอท
เฮ้ยเขากำลังวาด
อะไร อะไรอ่ะ
<chuckles> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ว่ะ
นี่คืออะไร อะไรวะ
พี่เฟอร์คืออะไรพี่รู้เปล่า
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
เฮ้ย
นี่ปะ อ้าวเอ้ยไม่เอาโหพี่หนูไปเขียนบีพึ่งวะชิบหายละ <laughs> มันคือด็อก
เอ๊ะ
<laughs> พี่นัทเราได้ว่ะเราได้ว่ะพี่นัทเราได้ว่ะเราได้ว่ะ
เออ แย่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 
พี่ก็ดูอยู่นะพี่ก็แบบเอ๊ะมันคืออะไรนะไม่เห็น <laughs> ก็เดา
สีแบบ <chuckles> บนๆกันอะ
ตอนแรกหนูนึกว่ามันคือพึ่งอ่ะพี่หนูก็เลยแบบว่าเขียนว่าบีบีอย่างนี้ไงประเด็น
เป็นผึ้งก็แย่แล้ว <chuckles>
เขียนใหม่ได้ปะวะเขียนใหม่ได้ปะเขียนใหม่ได้ปะ
เขียนใหม่ได้เขียนใหม่ได้แล้วก็ส่งเลย
D O G
นี่ไงพี่เฟอร์คนสุดท้าย
ใช่พี่เก่ง
ฮัลโหล เขาแลกพิซซ่าเขียนถูกแล้วเว้ยแต่ว่าลืมกดส่ง
โอเคเยี่ยม อันนี้คือ
เออแล้ว
อ๋อ
รู้แล้ว
อะไรวะดักเหรอ
อื้อส่ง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 ได้ไหม
ใช่ไหมมันคือดัก
ขอร้องแหละขอร้องแหละขอร้อง
D U C K
เอ้า
ดัก
ส่งส่ง
เอ้าใช่เหรอ
ใช่ดักเป็ด
เอ้าทำไมมันส่งไม่ได้วะ
ต้องรอให้ภาพวาดเสร็จก่อนหรือเปล่า เออว่ะทำไมส่งไม่ได้วะ
ทำไมส่งไม่ได้
เอ้าส่งไม่ได้ตอนนี้
เออ
Hey yo <chuckles> Hey yo
อ้าวส่งไม่ได้นี่
เออ ไม่ได้
ดัก ดักเขียนอย่างนี้ป่าว
ก็ได้อยู่เฉยๆมันจะรอดูเฉลยด้วยมันคืออะไร
เฮ้ยลูกเป็ดอะ
อ๋อ
แล้วก็
อ๋อรับบอสรับเบอร์
อ่ะ
ดัก
Rubber Duck
โอ้มันชื่อเต็ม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 ของนั้น
คืออะไรวะ คืออะไรวะ
อะไรวะนั่นน่ะ
อะไรวะ
คืออะไรอ่ะ อ๋อ
อะ
ฮะ
เขียนถูกป่าวะ วัด
ไม่นึกว่า TNT
อาใช่
พี่ทันกว่าพี่ทันกว่าพี่เร็วกว่า
<laughs> พี่นะเออ
มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
นิดเดียวเองนิดเดียว
ก็ตามเลยตามนั่นเลย
THT นะ
เออ
ใช่ตัวใหญ่ทั้งหมดเลย ตัวเล็กก็ได้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
ไหนแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
ทำไมมันขึ้นว่าหนูเสร็จอ่ะพี่
ก็เสร็จแล้วจบแล้วได้คะแนนข้างๆเห็นไหม
เดี๋ยวนะ ได้
scoreboard อะพี่
อ๋อ ไม่เป็นจังซี่
พี่เร็วกว่าว่ะแอลดูแฟลชตอนนั้นพี่ตัวอะไรนะ
เย่ อือ The Flash ว่ะเขาคือ The Flash ว่ะ
ตอนแรกผมเขียน birthday cake
Birthday Cake
TNT
เท่เท่
นี่อะไรวะ
อะไรอะ
อ๋อมันคือ TNT พี่อ่ะพี่เห็นหนูไปเขียน THT หนูก็อยู่ทำไมหนูเขียนผิด อ๋อ
เห็นนะอ๋อรู้ละ
รู้ละ
ไม่ถูกขอบคุณครับ
รู้ละ นี่ปะ
ได้ไหม
ใช่ปะ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้อะ
หนูเขียน world อ่ะอ๋อหนูรู้แล้วหนูรู้แล้วหนูรู้แล้ว อันนี้หรือเปล่า อันนี้ปะ
ไม่ใช่อะไรวะ
Country เขียนไงวะเหี้ย
map หนูเราเขียนไปแล้วว่า map อะ เขียนเพราะว่า
Country เขียนยังไงอะ
มันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะ อันนี้อะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะ อ๋อ
อะไรอะ
อ๋อ
ออสเตรเลีย
โอ้โฮ
ออสเตรเลียโอ
ใครจะไปรู้
้
ใครจะไปรู้ <chuckles> นึกว่า Country นึกว่าแบบประเทศอะไรเงี้ย
ใช่แล้วนึกว่าโลกอะไรเงี้ย
ไปเขียน Earth Map Treasure
อันนี้คืออะไร tree อ่ะต้นไม้เหรอ
กูแล้วกัน
พี่นะ <chuckles> เอาอีกแล้วพี่นะเสร็จก่อนนะ
เรื่อง I am the Flash โว้ยอ่ะ
อุ้ยนิดเดียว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 ทุกคนนิดเดียว
ใช่ ใช่
อุ้ยแตกแล้วอ่ะเฮ้ยระวังด้วยระวังด้วยมันมีแตกด้วยเหรอ
มันคืออะไรอะ
ฮะ ไม่ใช่นะ
คือรู้อยู่แปลว่าอะไรแบบแต่มันเขียนภาษาอังกฤษว่าอะไรอะบอกหน่อยดีมันคืออะไรอะ
พี่ไม่บอกผมอะคืออะไรอะ
ไม่พี่ไม่รู้มันคืออะไรอะคือมันเป็นแบบอะไรคล้ายๆที่ราบลุ่มหรอแม่น้ำหรอ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เฮ้ยอะไรมันกระดานอะไรอะ
มันคืออะไรอะมันคืออะไรอะ
ไม่บอกไม่บอกแต่
<laughs>
มันเด่นสุดอะเออพี่บอกเลยมันเด่นสุดอะ
เฮ้ยเฮ้ย
แปลว่าอะไรวะ
เฮ้ย
เออ
มันเด็ดสุดอะมันเด็ดสุดในแบบอะคือมันเป็นสิ่งที่เด็ดสุดอะ
นี่เหรอ
เหี้ย
อ่ะ
รู้ละ
มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยวยัง
ว่า
โคตรเด่นเลยพี่นัทโคตรเด่นเลย
เพิ่ง อ๋อเพลงสีเหรอสีเหรอ
คนเหนือ คนเหนือเมฆเลยไอ้เหี้ยเดาเราทุกคนจะถูกอะ
อันนี้เหรออ๋อมันคืออะไรอ่ะ
มันคือแม่น้ำริเวอร์
เฮ้ย
อ๋อโอเค
อุ้ยไม่ทัน
พี่หนูเขียนว่า water อะ <laughs> จริงๆหนูคือจริงๆหนูจะเขียน river แต่หนูนึกไม่ออก
อะไรวะนั่นนะ
มันคือ
อ๋อ iron golem iron golem
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ iron golem
ผม อะไรวะ
อ้าวผิด
มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ รู้ละ
เอ้าไม่ถูกเขียนไม่ถูกอะไรวะ
พี่เขียนผิดอ่ะเอาเขียนผิดอ่ะ
อันนี้ปะ ไม่ใช่อ่ะ คืออะไรอ่ะ
เอ้ากดพิมพ์ไม่ได้เฮ้ย
มันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรหรอ
อะไรวะ
พี่รู้มันคืออะไรแต่เขียนไม่รู้มันถูกป่ะ
อ่ะพี่นัทบอกลองบอก
มันแปลว่ามันพี่เดาว่าเป็นรถเหมืองเว้ย
รถรางอ่ะเหรอ
Minecraft
เออมาคาอ่ะพี่เขียนไม่ถูก
ผมเขียนไปมันไม่ถูกอ่ะ Minecraft อ่ะ
อะไรวะ
ไม่รู้อ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้ my god E A R T
P R โอ้โหผมสลับแค่ R
โอ้เขียน
ไม่
กับ A
ผิด
ค่ะ
ผมสลับ
โอ้
เขียนผิด
R กับ A
เขียนสลับผิดโอ
อันนี้
้
พี่เขียนคาเฉยๆอะ
ไม่ใช่พี่เขียนคา
ผมสลับผมสลับแค่ R กับ A ไว้ผมไม่รู้ตัวสะกด
อะไรวะนั่นน่ะ
อ๋อ
รู้แล้วรู้แล้ว
หนูรู้แล้วกระดาษหายอ่ะอ้าว อ๋อนี่ มันคืออะไรอ่ะ
พี่ไม่รู้คำศัพท์อ่ะ ชิบหายละ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อะไรวะ
มันนะมันน่าจะเป็น คืออะไรอ่ะ อ๋อมันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรมันคืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
บอก
อะไรวะ
พี่ มันคืออะไร
ถูกแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> พี่นัทพี่นัท <chuckles>
ไม่มันไม่ได้โอ้ หนูไม่รู้
มันแปลว่าหนวด
มันคือหนวดมันคือหนวด
มันคือหนวดมันคือหนวด
คือหนูไม่รู้มันเขียนยังไงด้วยซ้ำ
นี่ผมเขียนเมาส์ crash
อันนี้
เกม
เฮ้ยอันสุดท้ายอันสุดท้ายอะไรวะนั่นน่ะ
คือ
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้รู้อันนี้เขียนไม่ถูก
สะกดสะกดสะกด
มันคืออะไรหรอ
คืออะไรวะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่อะไรวะ
เอ้ยไม่ใช่
อันไหนวะมันคือเหี้ยเหรอ
พี่มันคืออะไรพี่บอกภาษาไทยได้ปะ
มันเป็นคนเต้นบัลเล่ต์อะ
อ๋ออ๋ออ๋อพี่ถ้าพี่ไม่พูดคือหนูดูไม่ออกนะว่ามันคือคน บอลเล่ก็
เขียนไม่ถูกอันนี้เขียนไม่ถูก มันพี่ยอมวะพี่เขียนไม่ถูกวะ
เฮ้ยไม่ถูกจริงๆอะ
พี่หนูก็ไม่รู้ว่า พี่ทำไมพี่ดูออกมาว่าเป็นคนเต้นบัลเล่ต์ทำไมหนูดูมันคล้ายกันไกลเลยอ่ะ
อะไรอะ ไม่มันจะเป็นแบบหัวคนแล้วก็แบบอะไรนะชูมือไปข้างๆอะ
เออใช่ใช่ โอเคอ๋อ
บาเลต์โอ้พี่นัท <chuckles> ไม่เป็นไรคะแนนผมกับพี่ก็ต่างกันเยอะอะ
พี่นัทเก่ง พี่นัท
นัทไม่รู้พี่นัทไม่รู้พี่นัท เร็วเร็วเร็ว กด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 
เฮ้ย ไม่จริงวะ
โคตรเลว <chuckles> โอ้โฮไอเนี่ยอะไรนะ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ อันนี้ทำอะไรอ่ะ
จริงด้วยจริงด้วยพี่จะเดินตามไอ้เนี่ยลูกศรอะลูกศรอะ มีเส้นสีฟ้าพี่รอให้แบบคนยังไงนะไปถึงเส้นสีฟ้าแล้วพี่ก็เหยียบเลย
เล่นยาก
พร้อมโอ้โฮเล่นยากจริงอันเนี้ย คือแบบ
เอ้ากดเอาพี่กดไม่โดด
โอ้โฮ สู้ๆ
มันต้องกดเหรอพี่
ใช่มันต้องเหยียบให้โดดอ่ะ เอ้า
เหยียบเหยียบเหยียบมันต้องเหยียบ โอ้โฮเล่นยากของจริงนะเนี่ย พี่นัทแกจริงจัง Gaming เลยว่ะ
เฮ้ย
โอ้ย
พี่นัทชนะ
เฮ้ยชนะได้ไงเนี่ยฮะ
พี่ขนาดพี่กำลังเข้าห้องน้ำอยู่นะ
เออขนาดพี่แกเข้าห้องน้ำแล้วเนี่ยพี่ยกโน้ตบุ๊กไปเข้าห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ พี่มา อะไรแดนแดนพี่ไม่คล้ายๆเกมที่เป็นลูกศรนะตัวฟอลอะ
True or False เออ True or False เปล่า
อะไรอ่ะเอาพี่อ่านกำลังอ่านอยู่เลย
อ้าวอ้าวพี่อ๋อมันให้เลือกไงแบบ True or False และคำถามอ้าวอ๋อมันจะ
อะไรอ่ะ
เลือกทูหรือฟอลถ้าทูไปสีเขียวถ้าฟอลไปสีแดง
คำถามอยู่ข้าง
เอาแล้วมันถามว่าอะไรอ่ะ
Passion คืออะไรอะ
อะไรอ่ะ Enderman cannot be hit by any base attack
อ้าวอ้าวอ้าว
เออเออมันหมดเวลา
อ้าว
ถ้าหนูไม่รู้ไงหนูไม่รู้ไง
อ้าวฟอล เอาพี่กำลังอันนั้นอยู่เหรอ
โอเคโอเครู้ละหนูเก็ตละหนูเก็ตละ
ผมกำลังอ่าน
อ่า every
False
พี่
chef is very
Great อะมันบอก Great job อะไรสักอย่าง
แปลให้หน่อยได้ป่ะพี่
เมื่อเชฟเหมือนมีกฎอะแบบกฎสวมเสื้อสวมชุดอะไรอะไรเงี้ย
หูทันทัน
<laughs>
คือพี่ไม่ได้ไปไหนเลยเว้ย
อ้าวเอาอะ
Too bad คืออะไรอะ
อ้าว
แย่ว่ะผิดผิดผิดอันนี้ผิด
อ๋อก็คือ
อะไรอ่ะ
because the community is
before the
Company
Mojang
พี่พอแต่
ชื่อเต็มของโมแจมเหรอ อะอะไรวะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
โมแจงคือ
เฮ้ยผมเห็นรอยเท้าผมเห็นรอยเท้าคนผมเห็นรอยเท้าคน
ก็เห็นแล้วครับ
เออหนูสั่งเดินตามมา
<laughs> รอยเท้าพี่นัทเหรอเนี่ยรอยเท้าพี่นัทเหรออาเรียบร้อย Great job Good job
ใช่ จริงด้วยโมแจมอันนี้คือพี่มั่วนะเพราะชื่อ
อ่ะพี่หนูถูกเหรอ
ผมก็มั่ว ไม่ๆๆผมถูกผมถูก
ไม่หนูผิด ดูลายเท้าก็ได้
ไม่เหลือไม่เหลือพี่ มันบอกว่าแผ่นเพลงที่13นั้นมันคือแผ่นเพลงระดับที่ 13ใช่ไหม
อ้าว
โอ้โอ
ไม่ได้เดินเลย
้
เอาไม่ใช่แผ่นเพลงที่ 13
False โอ้ False คือ Cat
และแคทของเขาอ๋อ
พี่แกตอบว่า
อะไร
Cat Break water โอ้ก็ดูพี่
Impossible a great water using a pickaxe ฮะ
แก เขา ทำ ดูพี่แกเขาถามสิ
ใช้ pickaxe เหรอ
เขาบอกว่า pickaxe สามารถขุดน้ำได้ไหม
มันเป็นไปไม่ได้ที่ pickaxe จะขุดน้ำมันแปลอย่างนี้ impossible คือ
ชนะครับ อ้าวเออพี่นัทครับผมได้ครับผมได้คะแนนครับ
2,100 is อ่ะ
อะไรอ่ะแปลว่าอะไรอ่ะ
leap year
คุณตัวใคร ดันวะ
Will not believe here leave แปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้ดิพี่มัวอะไรกันตายเนี่ย
สังเกตรอยเท้าอย่างเดียวครับ
โอ้พี่เกมภาษาอังกฤษ
โอ้โหไม่หมดเลย
<laughs>
อาแต่พี่
โอ้
อุ้ย
ถูก
เฮ้ยเฮ้ยพี่ถูกได้ไงไม่ไม่ไม่พี่ถูกได้ไงพี่ถูกได้ไงเฮ้ยเฮ้ย
เออ
อะไรอ่ะ
นี่คือ how
กิโล Per hour
เอ้ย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 
ชื่ออะไรวะเนี่ย
ฟอปะฟอ
พี่นัทพี่นัทพี่นัทครับบอกผมหน่อย
มันแปลว่าคุณสามารถที่จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว
ทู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 
<laughs> มาฟ้องกันหมด
110,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไหมเออ
อ้าว เรียบร้อยครับผม
อ้าว
เพราะพี่หนูยังเล่นศูนย์อยู่เลยอ่ะ
อ๋อมันถามว่าอ๋อมัน <laughs> อาจริง
อันนี้
บอก
อันนี้มาฟ้องกันเต็มเลย
บอก
นั่นไง
ไม่เห็นไม่เห็นเห็น
ไม่กำลังอ่านอยู่เลย
เรากำลังอยู่
โอ้ยเนี่ยหนูเพิ่งถูกเนี่ยพี่โอ
กำลังอ่านอยู่เลยโดม
อะไร China is keep rabbit out ฮะ
อ๋อ The Great Wall ใช่ก็คือกำแพงเมืองจีนอ่ะ เขาสร้างเพื่อ
เอ้ยไม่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 อันนี้ตอบ true อันนี้ตอบ true ผมรู้ผมรู้ ตอบ true ตอบ
เฮ้ย
true
น่าใจเหรออ่ะ
อ้าวชิบหาย
เดี๋ยวเกือบพี่กำลังไป
<laughs>
เกือบ คือเมื่อกี้พี่กำลังไปเว้ยแต่ว่าไอเนี่ยมันมาก่อนเว้ย
พี่นัทครับ ไม่ไม่ไชน่าเขาสร้างกำแพงเพราะว่า
คาวบอย is all because this not is
Cowboy will for that because
อ๋ออันนี้ตอบ true คาวบอยมันจะขี่ไอ้นี่เว้ย
จริงเหรอ
แย่จัง
<laughs>
โอ้พี่
Great job Great job
โอ้จบแล้วเฮ้ยดิวชนะว่ะ
โอ้ดิวชนะว่ะไอ้ดิวแม่งเหลี่ยมของแท้
แย่จัง
เขาถามว่าคาวบอยจะขี่วัวหรือไม่ ขี่ม้าดี
พี่แปล
คาวบอยก็คือ
อะไรดี
อันนี้ชอบอันนี้ชอบ
คาวก็คือวัวใช่ปะบอยก็คือเด็กผู้ชาย
ตอนนี้เหลือ เหลือ
คาวบอยไงที่อยู่ในหนังอะ
เหลือ เหลือ for pan for pan แล้วก็
เออ รู้จัก
ฟอลาวา
ฟอลาวา
ลาวา
เอานี้ป่ะเอานี้ป่ะพี่ฟอลาวา
ฟอลาวาเหรอ
เออลาวาไหม
ได้มา
ดีนะผมว่าใช้ได้อืม
เดี๋ยวไม่กี่อย่างแล้ววะ
อ๋อได้
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โอ้มันตีให้ตกได้โอเคเข้าใจแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงมันไม่ได้ยินเสียง
เชี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยตุ๊บตุ๊บ
อุ้ยดิว
ดิวดิว
ดิวยังไง เกือบแล้วเฮ้ย
เฮ้ยมีอะไรก็รอดนะเหี้ย
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยมีอะไรก็รอดเหรอ มันจะเริ่มเร็วขึ้นเรื่อยเรื่อยๆเปล่า
อุ้ยอุ้ย
<laughs> ไม่ต้องมาไม่ต้องมาไม่ต้องมากัน พี่เฟอร์เหมือนพี่แค้นผมอะ
อุ๊ย อุ้ยเกือบ
เหมือนพี่แค้นผมอะ
หยุด หยุด
<laughs> ทำไมทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เอ้ยเจ้าเกือบอุ้ยเกือบ เฮ้ยเกือบ เหี้ยละเหี้ยละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ยละ เหี้ยละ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 
อุ้ยอุ้ยรอดแล้วก็ตายละโอเค เดี๋ยว
<chuckles> เอ้ยพี่นัท
อะไร
ดูพี่แกเขาทำตัว
อุ้ย อุ้ย
<laughs> โอ้ดูพี่แกเขาทำตัวนะดูพี่แกเขาทำตัว
เฮ้ยเอาอะเออ
อ่าเป็นไงล่ะ เฮชาลาเฮชาลา <chuckles> ดูพี่แกเขาจะไอ้นี่ผมจะให้ได้อย่างเดียวเลยวะเนี่ย ดูพี่แกเขาโอ้ตาย
อะไร
ทำไมผมขึ้นหน้าโหลดหัวแจงวะ
ว้า สวย
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะเล่นอะไรนะคะ ก็ติดตามชมกันด้วยนะคะ ทุกคนก็ ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง FERBERRY แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราเจอ